สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel มาดามณัชคนอ่านดวงหรือซิเกอร์ทาโร่คลิปนี้เราจะมาดูผู้ที่เกิดทั้ง 12 ราศีกันนะคะ ประจำเดือนพฤษภาคมปีพุทธศักราช 2563 เรามาถึงราศีสุดท้ายกันแล้วค่ะ ชาวราศีมีนนะคะ ผู้ที่เกิดวันที่ 13 มีนาถึง 12 เมษา เราจะมาดูกันนะคะว่าชีวิตโดยรวมการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภมีไหม เจ้านายลูกน้องบริวาร เพื่อนร่วมงานคิดอย่างไรกับเราศัตรูลับๆศัตรูเปิดเผยมีหรือเปล่า จะมีคดีความหรือจะมีอุบัติเหตุอะไรเกิดขึ้นไหมหากมีเราจะป้องกันอย่างไร ก่อนอื่นมาดามขอเรียนชี้แจงก่อนนะคะว่า เป็นการพยากรณ์แบบรวมๆกว้างๆไม่ได้เฉพาะเจาะจงท่านใด ไม่ได้เอาดวงของใครมาตั้ง บางครั้งอาจจะมีการคลาดเคลื่อนเกิดขึ้นได้ หากไม่ตรงกับท่านใดมาดามขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ สำหรับใครที่เข้ามาแล้วถูกใจในคำพยากรณ์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดาม ใครที่สนใจอยากจะเช็คดวงกับมาดามอย่างละเอียดช่องทางการติดต่อมาดามนะคะ เข้าไปที่เพจของมาดามค่ะ ดูดวงไพ่ยิปซี by มาดามณัชหรือใครสนใจอยากจะเป็นนักพยากรณ์มืออาชีพ หรือเอาอาชีพนักพยากรณ์ไปเป็นรายได้เสริมก็เข้าไปที่ Google พิมพ์สยามดวงอะคาเดมี่มาดามเปิดสอนลูกเต๋าออราเคิลอยู่ที่นั่นนะคะ ค่าเรียนถูกมาก บอกรหัส PN10 คุณจะได้รับส่วนลด 10% จากค่าเรียน บอกรหัส NU10 คุณจะได้รับส่วนลด 10% จากค่าอุปกรณ์การเรียน เอาละค่ะ เรามาดูกันนะคะ ชาวราศีมีนราศีสุดท้ายแล้วเดือนนี้จะเป็นอย่างไร ก่อนอื่นมาดามขอสับไพ่ก่อนนะคะ มาดามขออนุญาตชาวราศีมีนทุกท่านนะคะ ขอเป็นตัวแทนของคุณจับไพ่แทนคุณค่ะ ค่ะสำหรับชาวราศีมีนนะคะ ในช่วงเดือนพฤษภาคมเนี้ย คุณอาจที่จะต้องระมัดระวังอารมณ์ที่คล้อยตามง่าย ขี้ใจอ่อนนะคะ อาจจะเป็นขี้ใจอ่อนขี้สงสาร เราขี้ใจอ่อนขี้สงสารไปบางครั้งบางที คนที่จะเดือดร้อนก็จะกลายเป็นเราได้นะคะ ในช่วงเดือนนี้อาจจะรู้สึกว่ามันยังผิดหวังอ่ะ เรายังออกไปไหนไม่ได้เลย เราอยากที่จะออกไปทำนู่นทำนี่ มันก็ยังขยับเขยื้อนตัวที่จะไปไหนไม่ได้ มี เขาเรียกว่าเหมือนเราตัวเราเองเนี่ยอยากจะออกไปสู่โลกภายนอก และอยากจะโลดแล่นออกไปแล้วฉันมีไอเดีย ฉันมีความคิดดีๆ ฉันอยากที่จะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ แต่มันยังไปไหนเต็มที่ยังไม่ได้ เพราะฉะนั้นอ่ะมันก็จะรู้สึกผิดหวังกับสิ่งที่ ยังถูกควบคุมอยู่นะคะ ยังถูกควบคุมยังขยับเขยื้อนทำอะไรไม่ได้ มองหา เรากำลังมองหารายได้ที่ดีกว่าเดิม เรากำลังที่จะแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะกำลังอยากที่จะไป เอามันสมองเอาความคิดของเราไปพัฒนาให้มันเป็นรายได้ขึ้นมา แต่ด้วยการที่ว่าเรายังอยู่นิ่งๆกับที่ หรือเรายังออกไปข้างนอกไม่ได้ มันก็เลยทำให้บางทีอ่ะเครียดนะคะ เครียดคิดมากอาจจะทำให้ล้มเจ็บได้ เพราะฉะนั้นเรามาดูว่ารายได้ของชาวราศีมีนในช่วง เนี้ยช่วงเดือนพฤษภาคมเนี้ยจะเป็นยังไงจริงๆรายได้อ่ะก็ถือว่ายังมั่นคงอยู่นะ รายได้ก็ยังดีอยู่ แต่เพียงแต่เราเองเนี่ยอาจที่จะมีความรู้สึกว่ายังไม่พึงพอกับสิ่งที่ได้รับ รายได้มันยังไม่ได้เป็นที่พอใจ มันรู้สึกว่าผิดหวังนะ มันน่าที่จะต้องดีกว่านี้นะ หรือบางทีอาจจะรายได้ที่มันได้มาเนี่ยมันน้อยเกินไปนะ ถ้าเราเห็นคนอื่นเขาทำไมยังได้ดีกว่านี้อะไรอย่างเงี้ย เราอยู่กับความเป็นตัวของเรา คุณเป็นคนเก่ง เดี๋ยวคุณก็จะต้องค่อยๆที่จะคิดหาหนทาง ที่จะทำให้วิกฤตมันเป็นโอกาสขึ้นมาได้ ถ้าคุณไปโฟกัสที่ว่าจะต้องเอาให้ได้ จะต้องเอาให้ดีกับการที่ทำแบบเดิมๆแล้วจะเอาให้เหมือนเดิมเนี่ย มันยิ่งเครียด มันยิ่งทำไม่ได้ มันยิ่งผิดหวัง มันยิ่งเสียใจ และพอเวลาเราผิดหวังเสียใจแล้วไปเครียดกับมันสมองมันไม่ทำงาน เพราะฉะนั้นน่ะ พึงพอใจกับสิ่งที่เรามี แต่เรามาดูถึงรายได้ เอ้ยไม่ใช่ขออภัยค่ะ เรามาดูถึงค่าใช้จ่ายจริงๆแล้วรายได้นะมันไม่ได้น้อยหรอก แต่ไอ้ค่าใช้จ่ายน่ะ มันเป็นเพราะตัวเราทำให้รายได้เลยแลดูว่าน้อย คุณเป็นคนที่สปอยตัวคุณเอง คุณอยากได้อะไรคุณซื้อเลย ซื้อโดยที่บางทีก็ไม่คิดว่ามันจะถูกจะแพง ฉันรู้แต่ว่าฉันอยากจะได้ ฉันก็ซื้อละ คุณเป็นคนที่รักครอบครัว คุณสปอยกับคนในครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นลูกหลาน ไม่ว่าจะเป็น คนในครอบครัวของคุณใครก็แล้วแต่ที่คุณรักขออะไรคุณก็ให้ แม้กระทั่งตัวเองคุณก็เป็นคนรักตัวเองอยากได้อะไรก็ต้องอยากได้ของดีๆแต่ว่าในที่นี้มันก็ดีอยู่อย่างตรงที่ว่างกกับคนข้างนอกนะคะเพราะฉะนั้นน่ะคนข้างนอกอย่ามาหวังขอหยิบขอยืมฉันไม่ให้นะคะแต่เพียงแต่ตัวเราเองในช่วงนี้ในช่วงเดือนพฤษภาคมเนี่ย ไพ่เตือนว่าชาวราศีมีนถ้าเป็นไปได้ให้กอดเงินไว้แน่นๆอย่าไปใช้จ่ายอะไรฟุ่มเฟือยเกินไปถ้าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเกินไปคุณเองจะอยู่ไม่ไหวอยู่ไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นเรามาดูกันดีกว่าว่าถ้าชาวราศีมีนมีเรื่องเดือดร้อนแล้วเขาจะไปพึ่งพาใครได้พึ่งพาพี่น้องได้ไหมไม่ได้เลยนะคะพึ่งพาพี่น้องลังแต่จะพูดแรงๆใส่กัน แล้วได้บวกกับชาวราศีมีนในช่วงเดือนพฤษภาคมเนี่ยคุณอารมณ์ร้อนมากเป็นพิเศษเลยพูดจาแรงด้วยแล้วถ้าเราไปพึ่งพาเขาอะแล้วเขาไม่ให้เขาพูดแรงใส่มาเนี่ยคุณจะยอมซะที่ไหนคุณไม่ยอมคุณยิ่งพูดแรงกลับไปนะคะเพราะฉะนั้นน่ะชาวราศีมีนจึงต้อง อย่าไปคิดหวังพึ่งพี่น้องให้มันเป็นปัญหาหรือมันเป็นเรื่องราวที่จะทะเลาะกันทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณพ่อคุณแม่ยังมีชีวิตอยู่พึ่งคุณแม่ได้ไหมชาวราศีมีนถ้าเกิดว่า คุณจะพึ่งคุณแม่เนี่ยคุณแม่เนี่ยเขารักลูกชายมากกว่าลูกสาวเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเป็นชาวราศีมีนเป็นผู้ชายไปพึ่งคุณแม่นะจะได้ง่ายพูดอะไรแม่ก็เอออโอนอ่อนผ่อนตามไปหมดแต่ถ้าเป็นลูกสาวไปพูดเนี่ยนะพูดไป3คำยังไม่ทันได้เงินเลยทะเลาะกันซะก่อนแล้วเพราะฉะนั้นลูกสาวไปพึ่งคุณพ่อดีกว่านะคะถ้าพึ่งคุณพ่อจะพึ่งคุณพ่อได้ง่ายกว่าแต่ชาวราศีมีนไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็แล้วแต่ถ้าพึ่งคุณพ่อเนี่ยพึ่งได้นะคุณพ่อมีนิสัยที่เขาเรียกว่าน่ารักแหละ ถ้าเดือดร้อนมาเขาก็ช่วย ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่มีคุณพ่อคุณแม่ล่ะคุณพ่อคุณแม่ไม่อยู่แล้ว เราจะไปพึ่งเพื่อนได้ไหมในเมื่อพี่น้องก็พึ่งไม่ได้เพื่อนก็พึ่งไม่ได้ชาวราศีมีนถ้าไม่มีคุณพ่อคุณแม่แล้วพึ่งตัวเองดีที่สุดนะคะ เพราะว่าเราไม่สามารถพึ่งพี่น้องหรือพึ่งเพื่อนฝูงได้เลยมันจึงกลายเป็นว่าถ้าเราไม่มีร่มโพล่มไทรของเราแล้วเนี่ยเราจะไปพึ่งพาใครไม่ได้นอกจากตัวเองเท่านั้นนะคะทีนี้ชาวราศีมีนถ้าเกิดว่ามีเงินทุนสักก้อนหนึ่งฉันอยากจะลงทุนแหละช่วงเดือนพฤษภาคมนี้มันน่าที่จะลงทุนได้หรือยัง เราก็มาดูว่าถ้าคุณคิดจะลงทุนถามว่าลงทุนได้ไหมคุณลงทุนได้แต่คุณจะต้องดูแลกิจการของคุณอย่างใกล้ชิดนะคะปล่อยวางมือให้คนอื่นไม่ได้เลยเมื่อไหร่ที่คุณวางมือให้คนอื่นเนี่ยมันก็จะกลายเป็นว่าคุณจะต้องโดนเขาว่าหักหลังได้คุณอาจที่จะกลายเป็นว่ามองไม่เห็นในสิ่งที่เขาทำอาจจะมีการยักยอกเกิดขึ้นด้วยภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ทุกคนแหละต่อให้เรามีลูกน้องเราเคยคิดว่ามันไว้ใจได้แต่เศรษฐกิจแบบนี้เขาล้มลุกคลุกคลานมาเขาลำบากมา ช่องทางไหนที่ทำให้เขาอะได้เงินเขาแอบเอาเงินเราได้หรืออะไรที่มันมีทางช่องทางทำให้เขาตุกติกได้เขาก็จะทำเพราะฉะนั้นชาวราศีมีนถ้าจะทำธุรกิจถ้าคุณไม่มีเวลาที่จะลงไปควบคุมมันหรือว่าดูแลมันอย่างใกล้ชิดแล้วอย่าไปคิดทำดีกว่าไม่งั้นคุณจะผิดหวังคุณจะเสียใจหรือบางทีคุณก็อาจจะเสียคนดีๆไปเพราะการที่ทำธุรกิจแล้วไม่ดูแลแล้วมารู้สึกตัวอีกทีว่าเอ๊ะนี่เขาโกงเรานี่นามันก็เลยกลายเป็นว่าเราจะเสียลูกน้องดีๆไปเพราะเราไปเปิดช่องโหว่ให้เขานะคะทีนี้ ถ้าเกิดว่าชาวราศีมีนคนที่ชอบเล่นหุ้นล่ะ จะเล่นหุ้นได้หรือยังเดือนพฤษภานี้ยังเล่นไม่ได้นะคะอย่าเพิ่งไปเล่นมัน เล่นไปก็มีแต่จะพังเล่นไปก็มีแต่จะเครียดเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งไปเล่นมันสำหรับใครที่ชอบซื้อที่เก็งกำไรก็ยังไม่เหมาะสมที่จะซื้อซื้อมาก็ขายไม่ออกซื้อมาก็เหมือนก็ได้ที่ตาบอดไอตอนเขาชี้ให้เราดูว่าที่ตรงนั้นตรงนู้นตรงนี้แต่พอเวลาเราไปโอนกันเรียบร้อยโฉนดได้โฉนดมากลายเป็นที่ตาบอดเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งไปรีบซื้อมันนะคะอย่าเพิ่งผีผามอย่าเพิ่งทำอะไรตอนนี้กอดเงินคุณไว้ให้แน่นๆก่อนจะดีกว่านะคะถ้าชาวราศีมีนถ้า เจ้านายลูกน้องบริวารเพื่อนร่วมงานคิดยังไงกับคุณเพื่อนร่วมงานเขามองว่าคุณเป็นคนนิสัยน่ารักนะ โอนอ่อนผ่อนตามง่ายประนีประนอมไม่ว่าจะพูดอะไรก็หยวนหยวนยอมยอมไปสมดเขาก็เพราะฉะนั้นคุณก็เลยจะมีคนรักเพื่อนร่วมงานก็รักรักนิสัยที่ ความน่ารักของคุณบางครั้งอยู่ด้วยใกล้ๆแล้วมันจะรู้สึกว่ามีความสุขเพราะคุณคุยสนุกอ่ะมีนิสัยเหมือนเด็กอ่ะเขาก็จะชอบตรงนี้ทีนี้ถามว่าถ้ามีลูกน้องล่ะลูกน้องเป็นคนยังไงลูกน้องเขารักคุณนะเพราะเขาจะเห็นว่าเจ้านายเป็นคนที่จิตใจดีใช้พระคุณมากกว่าพระเดชนะคะ เพราะฉะนั้นชาวราศีมีนถึงแม้จะอารมณ์ร้อนถึงแม้ที่จะหงุดหงิดง่ายแต่ถ้ากับลูกน้องแล้วคุณอาจที่จะมีความรู้สึกว่าเขาดีต่อเราเขาเป็นคนช่วยทำให้เรามีเงินขึ้นมาคุณก็เลยทำเป็นที่รักสำหรับลูกน้องได้ทีนี้เจ้านายล่ะสำหรับคนที่ทำงานประจำอยู่เจ้านายเป็นคนยังไงเจ้านายของคุณนะเขาเป็นคนเก่ง แล้วเขาก็ เขาเรียกว่าคุณสามารถทำงานตามที่เขาสั่งได้อย่างถูกอกถูกใจเพราะฉะนั้นเจ้านายเนี่ยเขาชอบคุณเขาชอบที่คุณเป็นคนเก่งเพราะตัวเขาเองเขาเป็นคนเก่งเขาก็จะมองหาคนเก่งๆพอๆกับเขาเพราะฉะนั้นเขาก็มีความรู้สึกว่าถูกอกถูกใจคุณนะเพราะคุณน่ะเก่งได้อย่างที่เขาต้องการ ดังนั้นน่ะ กระตือรือร้นต่อไปอย่าไปเครียดง่ายอย่าไปเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอย่าไปทำแบบเช้าชามเย็นชาม อย่าไปทำแบบสังกะตายไปวันๆ ถ้าคุณทำอะไรให้เขากระตือรือร้นให้เขาพอเขาเห็นแล้วว่าคุณตั้งใจมีความจริงจังกับการทำงานเต็มที่กับการทำงานให้เขา มันก็มีโอกาสนะที่ว่าหมดโควิดไปแล้วเข้าสู่สภาวะที่มันเป็นปกติแล้วเนี่ยคุณอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้นะคะสำหรับชาวราศีมีนนะ ทีนี้มาดูถึงว่า สุขภาพชาวราศีมีนจะเป็นยังไง สุขภาพในช่วงนี้บอกได้เลยว่า คุณควรที่จะต้องพักผ่อนบ้าง ออกกำลังกายบ้าง ไม่งั้นคุณนั่งทำงานเนี่ยอาจจะเขียนหนังสือมากไป หรืออยู่หน้าโต๊ะคอมมากไปแล้ว ใช้แขนเนี่ยอยู่ในท่าเดิมๆท่าเดียวมากเกินไป มันก็เลยจะกลายเป็นว่าบ่าไหล่แขนบ่าไหล่ของคุณมีปัญหานะคะ บ่าไหล่อาจจะไหล่ติด แขนอาจจะกล้ามเนื้ออ่อนแรง เพราะว่าไม่ค่อยได้ยก ไม่ค่อยได้ทำอะไร มันค้างอยู่ท่านะ ทั้งวี่ทั้งวันแล้วเป็นนานๆแบบเนี้ย มันแล้วไม่ได้ขยับเขยื้อนไม่ได้เวียงแขนไม่ได้อะไรมั่งเลย มันก็จะกลายเป็นว่าพอเรารู้สึกตัวอีกที เอ๊ะแขนเราทำไมมันไม่มีกำลังที่จะยกขึ้น หรือว่าบางทีก็ไหล่ติดพอยกแล้วปวดนะคะ เพราะฉะนั้นมีโอกาสก็ออกกำลังกายซะ แล้วก็ ชาวราศีมีนให้ระมัดระวังเรื่องโรคหัวใจสำหรับใครที่อายุ 40 อัพ 50 อัพ ให้ระวังเรื่องไขมันอุดตันเส้นเลือดนะคะ มีโอกาสไปเจาะเลือดตรวจสุขภาพซะว่าเป็นไขมันหรือเปล่า มันจะทำให้หัวใจของคุณทำงานมากทำงานหนัก แล้วมันมีโอกาสที่จะเส้นเลือดตีบเส้นเลือดตันได้ บางทีต้องไปทำบอลลูนก็เพราะสาเหตุนี้ ดังนั้นนะถ้ามันมีโอกาสผิดปกติก็ไปให้หมอตรวจเจาะเลือดตรวจซะว่ามีไขมันอุดตันเส้นเลือดอยู่ไหมนะคะนี้ชาวราศีมีนเอาจริงๆแล้วก็ถือว่าสุขภาพไม่ได้เลวร้ายอะไรนะ อาจจะเป็นการระบบการกินของคุณ ระบบการพักผ่อนของคุณ หรือการออกกำลังกายของคุณมันไม่มีมันก็เลยส่งผลให้เกี่ยวกับเรื่องโรคหัวใจเรื่องแขนบ่าไหล่และอีกอย่างหนึ่งก็คือการบางครั้งเรานั่งนานๆเกินไป เรากินอาหารขาดแคลเซียม คุณอาจจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นตะคริวที่น่องนะคะ เป็นตะคริวที่น่องได้ น่องจะแข็งเกร็งขึ้นมาได้ หรือว่าในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้อาจจะเป็นอาการของภูมิแพ้ หรืออาจจะเป็นอาการของการแพ้อากาศและทำให้คุณป่วยบ่อยๆ แต่ป่วยในที่นี้มันไม่ได้เกี่ยวกับโควิด มันไม่ได้ติดเชื้อ มันอาจที่จะกลายเป็นว่ามันเป็นเพราะว่าเราแพ้อากาศที่มันร้อนจัดเกินไป แล้วเดี๋ยวพายุฤดูร้อนจะมาอีกล่ะ มันก็กลายเป็นว่าเดี๋ยวก็มีฝน เดี๋ยวก็ร้อน มันทำให้ร่างกายรับไม่ได้ มันก็เลยจะกลายเป็นเดี๋ยวป่วย เดี๋ยวป่วยอยู่เรื่อย เพราะฉะนั้นถ้าป่วยอยู่บ่อยๆ ก็ต้องระมัดระวังเวลาเราออกข้างนอก หาแมสหาอะไรมาปิดซะให้มันเรียบร้อยเดี๋ยวมันจะกลายเป็นเราไปรับเชื้อมา แต่ในที่เนี้ยเขามองว่ามันไม่ได้จะติดเชื้อนะคะ แต่มันเป็นการที่เราพักผ่อนไม่เพียงพอเท่านั้นเอง ขออภัยนะคะ ทีนี้เรามาดูถึงว่า ชาวราศีมีนถ้าเกิดว่าเป็นช่วงวัยรุ่นวัยกำลังเรียนอยู่ เรียนจบม.6 แล้วอยากจะต่อมหาลัยจะได้ต่อไหม หรือใครที่จบปริญญาตรีแล้วอยากจะต่อโทจะได้ต่อไหม บอกได้เลยว่าต้องอดทนรออีกสักนิดนึง หรือไม่ก็รอให้มันข้ามผ่านปีการศึกษานี้ไปก่อน เพราะปีนี้มันคุณยังผิดหวัง ถ้าขืนคุณจะลงเรียนคุณจะเรียนได้ไหม คุณอยากจะลงเรียนคุณก็มีโอกาสได้เริ่มต้นที่จะลงเรียนนะ แต่มันเรียนไม่จบอ่ะ มันมีภาวะที่ว่าผู้ปกครองของคุณไม่สามารถจะส่งไหว มันยังมี เขาเรียกว่ารายได้มันไม่เข้าที่มันยังไม่เข้าที่เข้าทางแล้วจะมาเจอค่าเทอมค่าเทอมค่าหนังสือค่านู่นนี่นั่นค่ากิจกรรมมันทำให้บางทีมันต้อง drop ลงไปได้เพราะฉะนั้นชาวราศีมีนก็อดทนออกมาสักนิดนึงมาหางานพิเศษทำก่อนแล้วก็เก็บเงินทุนไว้เพื่อส่งตัวเราเองเรียนช้าสักนิดก็ไม่เป็นไรความรู้ไม่มีคำว่าแก่นะคะ ทีนี้ชาวราศีมีนเองเนี่ย คนทั่วไปเขาก็จะมองคุณว่าคุณน่ะ สังคมมองคุณเป็นคนที่มีนิสัยสดใสร่าเริงน่ารักไม่เคยเห็นคุณมีความทุกข์เพราะฉะนั้นมันจึงกลายเป็นว่าอยากมีคนอยู่ด้วยใกล้ๆมันเลยกลายเป็นว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์แล้วเวลาที่มีเสน่ห์ในที่นี้เวลามีคนเข้ามาคุณก็ไม่กล้าปฏิเสธ เลยมันก็เลยกลายเป็นมองว่าชาวราศีมีนในช่วงนี้เจ้าชู้นะมีคนเข้ามาเยอะนะคะเพราะฉะนั้นเราก็มาดูว่าชาวราศีมีนถ้าเกิดว่า ทำธุรกิจล่ะ มันจะเป็นยังไงธุรกิจที่ทำอยู่มันจะไปได้รอดไหมมันจะมั่นคงไหม ชาวราศีมีนถ้าคิดจะทำธุรกิจคุณจะต้องร่วมหุ้นกับเพศตรงกันข้าม หรือไม่ก็จะต้องให้เพศตรงกันข้ามถ้าสมมุติคุณเป็นผู้ชายก็อาจจะต้องให้ผู้หญิงมาช่วยดูแลแทนอย่างเช่นอาจจะเป็นแม่ของคุณหรืออาจจะเป็นภรรยาของคุณหรือถ้าเกิดว่าคุณเป็นผู้หญิง ชาวราศีมีนต้องลงไปคุกคีไปทำงานนี้ด้วยตัวเองบอกได้เลยว่าชาวราศีมีนถ้าเป็นผู้หญิงต้องเหนื่อยหนัก งานถึงจะลุล่วงไปได้ด้วยดีแต่ถ้าเป็นผู้ชายก็สบายหน่อยอาจจะมีแม่มีเมียหรือมีแฟนมีคนรักมาคอยดูแลมาคอยช่วยควบคุม แต่ถ้าคุณไม่คุมเองเลยซะจนทีเดียวบอกได้เลยว่าคุณก็ยังจะต้องผิดหวังอยู่ดีเพราะว่าธุรกิจอาจจะไม่ได้ไปในทิศทางที่คุณคิดถ้าคุณคิดว่าจะเอาสบายส่งคนนั้นคนนี้ไปดูแทนก็ไม่สำเร็จนะเพราะชาวราศีมีนผู้ชายอาจจะมีความรู้สึกว่าอยากจะสบายมากกว่าผู้หญิงแต่ผู้หญิงอะถ้าลองทำธุรกิจแล้วจะลงไปกำกับด้วยตัวเองเพราะฉะนั้นผู้หญิงจะประสบความสำเร็จมากกว่านะคะทีนี้เรามาดูถึงความรักของชาวราศีมีนความรักคนโสดจะเป็นยังไงจะมีใครเข้ามาไหมช่วงนี้ยังไม่มีใครเข้ามานะคะมันอาจที่จะยังติดขัดอยู่ยังเขาอาจจะมองว่าเราเป็นคนเจ้าชู้ ก็เลยทำให้เราไม่มีคนเข้ามาหรือถ้ามีคนเข้ามาหรือบางคนมีคนคุยอยู่แล้วอาจจะเพิ่งเริ่มพูดเริ่มคุยอาจจะมีการสานต่อกันได้ไหม มันมีโอกาสที่จะพัฒนากันได้เพราะว่าคุณเป็นคนน่ารักคุณเป็นคนมีเสน่ห์แต่ทีนี้ระวังการมีรักซ้อนเกิดขึ้นนะคะถ้าเขายังจับไม่ได้ไม่เป็นไรแต่ถ้าเขาจับได้เมื่อไหร่มันก็จะกลายเป็นเรื่องใหญ่ นะ ในที่นี้ชาวราศีมีนน่ะมีโอกาสมีรักซ้อนนะสำหรับใครที่เขาเรียกว่า อยากมีแฟน หรือใครที่โสดอยู่แล้วจะมีคนเข้ามาก็กลายเป็นว่าเขาอาจจะไม่โสดทีเดียวเขาอาจจะมีคนอื่นอยู่ก็ได้เขาอาจจะมีปัญหาจากครอบครัวเขาแล้วทะเลาะกันแล้วก็เอาเรามาเป็นที่พักพิงใจพอเขากลับไปดีกันปุ๊บเขาก็ดันไม่ทิ้งเราเพราะก็ทิ้งไม่ได้รู้สึกสงสารแล้วก็เลยกลายเป็นรักซ้อนต้องดูดีๆตรงนี้ส่วนคนที่มีครอบครัวแล้วแต่งงานแล้วล่ะจะเป็นยังไงคนที่มีครอบครัวแล้วแต่งงานแล้วก็ต้องทำใจนิดนึงคู่ครองของคุณเขาบ้างานเขาไม่ค่อยมีเวลาให้คุณเพราะฉะนั้นคุณอย่าไปอารมณ์ร้อนใส่เขาหรืออย่าเพิ่งไปเข้าใจผิดถ้าจะมีอะไรที่ไม่ชอบมาพากลหรือเราคิดไปเองจินตนาการไปเองถามเลยดีกว่านะคะถามให้ชัวร์แล้วถามใช้คำพูดดีๆไม่ใช่ถามปุ๊บว่า ติดผู้หญิงใช่ไหมเอางานมาอ้างใช่ปะไอ้อย่างเงี้ยมันจะกลายเป็นมีเรื่องเหมือนบางคนเนี่ยเขาเหนื่อยอยู่เขาเครียดอยู่อะแล้วมาเจอคำพูดที่เรียกว่ามันไม่สร้างสรรค์มันก็จะกลายเป็นเรื่องแต่ถ้าเขาเกิดแอบทำอย่างนั้นจริงๆเราถามดีๆเขาจะ ละอายใจซะด้วยซ้ำไปเราแกล้งโง่ดีกว่าทำเป็นฉลาดนะถ้าเราแกล้งโง่เนี่ยบางทีเขาอาจที่จะเกรงใจแล้วก็ไม่กล้าทำอะไรผิดๆได้นะคะทีนี้ถ้าเกิดว่า ชาวราศีมีนจะมองถึงว่า จะมีศัตรูไหมศัตรูลับๆมีไหมศัตรูเปิดเผยมีไหมศัตรูเปิดเผยมีนะแล้วก็เป็นคนเก่งด้วยนะถ้าถามว่าเขาจะทำอะไรคุณได้ไหมเขาก็ทำได้เหมือนกันนะ เพราะว่าเขาก็เก่งพอๆกับคุณเลยนะคะคุณไม่ได้เป็นคนเก่งคนเดียวนะเพราะฉะนั้นน่ะ ชาวราศีมีนศัตรูเปิดเผยให้ลองไปสังเกตดูว่าเขาเป็นคนที่พยายามทำอะไรแข่งกับคุณอยู่ ผลงานคุณมีผลงานเขาก็ต้องมีผลงานแล้วบางครั้งเขาจะต้องทำผลงานให้เหนือคุณด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้นคุณอยู่นิ่งๆไม่ได้คุณ drop ตัวเองไม่ได้เลยนะคุณอาจที่จะกลายเป็นตกกระป๋องไปเลยก็ได้สำหรับการที่ว่าเจ้านายมองอยู่ว่าคุณเป็นคนเก่งคนน่ารักอาจจะกลายเป็นเปลี่ยนไปมองเขาแทนเพราะเขากำลังที่จะอัปเกรดตัวเขาเองขึ้นมาแข่งกับคุณอยู่แต่ถามว่าศัตรูลับๆมีไหมศัตรูลับๆมีน่ากลัวด้วยเหมือนกันนะแต่เป็นผู้หญิงนะคะบอกเลยว่าชาวราศีมีนศัตรูลับๆเป็นผู้หญิงเป็นผู้หญิงในที่นี้เขามีอำนาจวาสนามากกว่าเราหรือว่าอาจจะมีเขาเรียกว่าตำแหน่งหน้าที่การงานคุณวุฒิวัยวุฒิเนี่ยเขามากกว่าเราถามว่าเขาทำอะไรเราได้ไหมเขาทำได้เพียงแต่ว่าเขายังไม่ทำ นะคะเขาเป็นคนที่ เขาเป็นศัตรูลับๆกว่าเราก็จริงแต่บางครั้งเขาก็เราก็จะแลดูเหมือนว่าเขามาคอยดูแลมาคอยช่วยเหลือมาคอยให้คำปรึกษาเวลาที่เขามีความรู้สึกว่าเราด้อยกว่าเขาเมื่อไหร่เขาจะเป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้นศัตรูลับๆของคุณเนี่ยเขาทำอะไรคุณได้ก็จริงแต่เขาเป็นคนขี้ใจอ่อนเพราะฉะนั้นดีที่สุดคือคุณต้องอ่อนน้อมถ่อมตนเข้าไปหาเขาเขาก็จะคล้อยตามเพราะเขาเป็นคนที่อ่อนไหวง่ายเชื่อคนง่ายเวลาเราเข้าไปทำดีกับเขาเขาก็จะเปลี่ยนอารมณ์ไปอีกอารมณ์หนึ่งแต่ถ้าเราไปร้ายตอบบอกได้เลยว่าคนนี้ร้ายกว่านะคะทีนี้เรามาดูถึง โชคลาภล่ะจะมีไหมสำหรับชาวราศีมีนโชคลาภอย่าไปหวังมันเลยตอนนี้ยังไม่มีนะหวังการทำงานของเรา เหนื่อยด้วยตัวเองดีกว่าอันเนี้ยหวังได้ชัวร์กว่านะคะถ้าเราไปหวังลาภลอยเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าเราจะยิ่งจมเงินหนักเข้าไปใหญ่เพราะฉะนั้นไม่มีความจำเป็นอย่าไปซื้ออย่าเพิ่งไปเสี่ยงโชคมันยังไม่มีลาภลอยนะคะ ถ้าถามถึงว่าชาวราศีมีน จะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นไหมอุบัติเหตุไม่มีเพียงแต่คุณต้องระมัดระวังเรื่องโรคหัวใจของคุณซะมากกว่านะคะ อาจจะมีเรื่องเลือดตกยางออกเกิดขึ้นคุณก็ควรที่จะ ไปบริจาคเลือดหรือไม่ก็ไปขูดหินปูนแบบรักษาเหงือกเพื่อให้มีเรื่องเสียเลือดหรือไม่ก็ไปเจาะเลือดตรวจสุขภาพอย่างชุดใหญ่มันเขาก็จะดูดเลือดเราไปประมาณ2หลอดเดี๋ยวมันก็เป็นการแก้เคล็ดเรื่องเลือดตกยางออกเวลาเราไปทำบุญอะไรแล้วก็อุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรทั้งอดีตชาติทั้งชาติปัจจุบันนะคะแล้วก็หมั่นสวดมนต์ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกวันทุกวันเดี๋ยวคุณก็จะข้ามพ้นข้ามผ่านสิ่งเลวร้ายไปได้เอง ทีนี้ถ้ามาดูถึงว่าจะมีคดีความอะไรเกิดขึ้นไหมสำหรับชาวราศีมีนอย่าทำอะไรผิดนะหรือว่าอย่าไปลอกเลียนแบบลิขสิทธิ์ของใครนะหรืออาจที่จะกลายเป็นว่ามันจะมีความผิดจากความรักเกิดขึ้นได้หรืออาจจะกลายเป็นคนที่เข้ามาในชีวิตคุณน่ะ เขาจะมาทำให้คุณเดือดร้อนและมีเรื่องมีราวเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นดูดีๆนะคะจะมีเรื่องมีราวก็จะมาจากความรักของเรานี่แหละนะคะก็จบคำพยากรณ์สำหรับชาวราศีมีนแล้วนะคะพบกับมาดามได้ใหม่ในคลิปถัดไป อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ